นบีม The Album 2 Relax งานเพลงชุดที่ 2 กับภาพที่คุณไม่เคยเห็น
วันนี้ถ่าย MV ครับ
เราถ่าย MV อยู่ครับ เราถ่ายทั้งหมด 3 วันนะฮะ ก็เป็นการถ่าย MV ที่ง่ายๆจิ๊บๆฮะไม่มีประมาณ 48 ชั่วโมงแล้วที่ยังไม่ได้นอนเลย
ไปผมไปออกไปจะกลับบ้าน กลับบ้าน เราก็แค่บังเอิญชอบมองให้พอชุ่มชื้นกับหัวใจ แต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน
เหนื่อยครับ
แต่ว่าโชคดีครับที่ว่ามีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
กับบางสิ่งที่คุณไม่เคยรู้
สเปคผู้หญิงของแดนเนี่ยครับ ยิ้มสวย มั่นใจ หุ่นนางแบบ นิดๆ พี่จัดมือครับ
เลขสาวของบีมอะครับ ขาว หมวย เซ็กซี่นิดๆมีความเป็นกุลสตรี คือ อะไรก็ได้
ใจอีกแล้วมันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว สกัดยังไง
กับบางอย่างที่เพิ่งถูกเปิดเผย
คุมไม่อยู่
ถ้าเรื่องแฉแดนก็ต้องเรื่องนี้เลยครับ รู้ไหมครับทำไมเราต้องใช้วันถ่ายถึง3 วัน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นอะไรเนี่ยเทคเดียวผ่านโดยตลอดแต่ว่าที่ช้าก็คือแดนครับ แดนเทคยับมากอ้าวไม่เชื่อผม ผมมีหลักฐานนะครับ ไปดูเลยครับ
ก็ถูกใจอีกแล้ว ไม่ไหวแตกอีกแล้ว สกัดยังไง
โอเคเอาเทคแรก
ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห ไกล
คือช่วงนี้เนี่ยมีคนทักพี่บีมบ่อยมากนะครับว่าเขาผอมลงนะฮะส่วนตัวเขาเองนี่ก็บอกตลอดว่ากินอะไรไม่ค่อยจะลงนะฮะ แต่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าหลักฐานมันฟ้องมากเลยฮะ
ก็ถูกใจ
หอมไปนะบีม
กินอะไรไม่ค่อยลงกับพี่
ใจแตกอีกแล้ว สกัดยังไงก็เอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห ขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น มันจะละลาย ถ้าหากละอายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย
แดนบีม The Album 2
Relax
ก็บอกแล้วว่างานเนี้ย Relax
จะมองทางซ้ายก็เข้าตา